ผัด
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไปแล้วไปแล้ว เท่าใส่เท่าใส่
พุ่นนะอยู่บังห่มพุ่น
ตอกเท่าไว้แล้วห่านไม่ทำกระตาเลยห่านห่านฉันอยากใส่กระสอบ
ไฟไหม้ไฟไหม้เนาะ ไฟไหม้ทาง
แม่แม่ทำนี่สีดิ
เก็บเส้นนี่เก็บเส้นนี่
แม่
ตอนนี้เราสิมากดทานเนาะพี่น้อง เตานิดหน่อยนึงเนาะ
บ่หน ประทานประทาน
กดทานทานใหญ่หลายเนาะ
ไม่ตกอีกบ่กระบะ บ่บังนั่งนั่ง
น้องลาเขาบ่กินได้เหมือนน้ำใหญ่
กูระระอีก
เบิ่งโทรศัพท์จ้ะ
คนบ่หมกบ่หัว
ไทยนางเอ็นไทยนางเอ็น จะเอ็นปูเสีย
หัวใหม่ดอก
ควาเต้ไปไปที่พาสต็อกตัวไหน นี่ของควา
อ๋ออย่าให้มันเห็นนะอีนี่อย่าให้เห็นนะอี อย่าให้เห็น
เอาแอนเอาขันจองเนี่ยให้เอามาพี่มาขันจองเนี่ยมาละมา มามา
ก็จะอัด
ลุกขึ้น
โอ้ยควาดไว้ควาดว่าโอ้ยพาสต็อก
ลุกขึ้นเนี่ยจะอาทิ พอแล้วพอแล้วปิดก่อน
สบายดีนะครับ ก็ดูดิ
เอาสิมาซื้อ
อุ้ย
ทานงามไรน้องพี่น้อง น้ำนี่
จะมาซื้อ
กดทานเนาะทานงามลายเลย
กร่อยฮัดโด
โอ้ย โอ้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  โอ้โอ้โอ้
พี่น้องเนาะทานเนาะ
โอ้ โอ้
นี่ก็มาขวดทาน
จำหยุดนะครับ ลุงลากูกินเด้อลุงลาเขาบ่กินเด้อมันเนี่ย
ทีวะ
เอออยู่เบิ่งโทรศัพท์จ้ะ
ตกไข่เด่นเนาะ ให้ลูกให้ลูกให้ลูก มันประหยัดกล่อง ในวันทานที่นี่เองกับสอง
น้าของกูแวบแล้ว
เป็นยังเหลือคนละคือคนตาทานแต่เป็นคือยังไง
ยังบ่ทันเหาะเลย
คอน บ่แม่น
เจ็บกระทอกเจ็บทอกอย่าฝุ่นจนไหนจะเจ็บจัง
อืม
แม่จะไม่ถ่ายนะแม่
มาเจ็บจะบอก ถ้ารถนะจะงะจะหมอก
เห็นบ่ อืมทานงามหลายเห็นไหม ใครอยากซื้อต้องการทักมาได้
ต่อเขายัง
ใครอยากได้ต้องการ สอบถามได้เนาะทานงามหลาย
แต่ก็โอ้เขาก็ทานนะ แล้วก็สอบคนการทอกทอกงานเป็นเนี้ยสอบเขา นี่ก็มาแล้วยังหกมันกรูกรู เอออร่อยคืออร่อยเนี่ยคลุกคลุกคลุก
เก็บพื้นมันถึงเบิด
โอ้ยนางรับราละ มันถูกเลยก็ได้เย็บนะ
เก็บมันสิไหมมันสิเปื่อย
นี่ก็คือฝน
แย่รับตุก
พอกัน
ใกล้จะตกแล้วเหรอ
เอาตัวไปกัน
มันตกเปียก
นี่เลย
นี่ก็คือฝนใกล้จะตกแล้ว
เบิดเลย
นี่อันเดียว
ดูดิ มันน้อยใช่ไหมครับ ในรูปมันไม่เห็นน้อย
จงไว้ในตี
ตุกคิดว่า นี่นะพระอีกองค์ บุก
จับเด้อ
ถ่ายรูป
จับเด้อ
ถ่ายรูปนะ
ฝนมันตกเนี่ย
ตกแล้วคือคนเดียวเห็นจอ
โทรศัพท์จะเปียกได้เลย น้ำไปหมดแล้วน่ะ
เก็บถ่าน
เก็บทันบ้านป้าเมื่อแต่บ้า
หลับหลับหายก็มีหลังเลยงานอยู่ไข่หนึ่ง
ป้าและป้าเธอมีนะ อืม
คิดละ
ฉันมี
คุณชายเป็นที่บ้านหา
ป้าของ
คุณ
แม่ฉัน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้ช่วยกระดูกหมูลูกไอ้สุดมันยัง
ไม่มี
สีสดใส พัด
สภาพจ้าแบบนี้จริงเราปฏิบัติ ตาตัวใหญ่เลยจริงจังจ่อ
บอก บอกกับพี่ก้อแล้วนะ มันจะ
จับเด้อจับเด้อ
ช่วยนะ
โอ้
เนี่ยก็ดู นี่ก็ลงว่ามีอะไรที่เขา จ้าเดี๋ยว มาเสือเบอร์ไปน่ะเพียงลือเบอร์จ้า เพียมาอันตะนะไปน่ะเพียงลือ คืออะไรตัวเพียงคือ เออ ให้เราเครื่องตะนะบางคุณเลย คือตัวจ้าด้วย